ก็นั่น
บอก
ทำไมเป็นราคาอีกดอกเนี่ย
กา แล้วจะกุ้มก็ตอกพี่ ตาเลยลองเรียนนะ
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ถามนี่นะนี่ไม่เอา
เด็ด
เลย
ถามไม่รู้อยู่
อะไรจ๊ะ อ๋อเมื่อกี้ถามแล้วไม่เอา ก็แม่นะครับลูกคนจีน
แล้วบางคนก็ใส่ชุดพื้นเมืองได้
ใคร
สรุปแล้วมันมีชุดมันมีชุดไอ้เนี่ยชุดพื้นเมืองอ่ะเด็กอ่ะ ก็จะกินข้าว เอ๊ะมันก็แงะได้นี่หว่าเลยแล้วพอเสร็จแล้ว
อันนั้นมันเป็นรีเทนเนอร์
เขารุ่นใหม่แล้วเหมือนคนแก่ไง เวลาจะกินเขาก็ถอดออก
เอาใส่ ถ้าไม่ใส่แค่วันเดียวอะฟันมันก็จะเริ่มสี
แต่เวลามันพูดแบบ
เป็นไงบ้างครับ
หนักแบบ ถ้าใส่แรกๆก็จะไม่หนักแต่ใส่ไปประมาณสัก